ท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวธนภร โสมทองแดงบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยพระนครศรีอยุธยามีเรื่องหารือท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านประธานคะดิฉันได้รับร้องเรียนจากพี่น้องบ้านจันเดตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องได้รับความเดือดร้อนจากโขลงช้างป่ากว่า100 เชือกบุกทำลายพืชผลการเกษตรเครื่องมือทำมาหากินและบ้านเรือนเสียหายปัญหาช้างดังกล่าวนี้ส่งผลกระทบอย่างกว้างขวางในหลายจังหวัดของประเทศไทยล่าสุดตามข่าวนั้นเนี่ยได้มีการวางยาสลบเพื่อติดปลอกคอช้างนะคะทำให้ช้างหัวใจวายนะคะและที่อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่นั้นเนี่ยนะคะก็มีการติดปลอกคอช้างเช่นกันทำให้ช้างหงุดหงิดบุกมาทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวเสียหายดิฉันขอกลับไปที่บ้านจันเดและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะดิฉันเดินทางไปรับความปัญหาจากพี่น้องประชาชนด้วยตัวเองนะคะ มีผู้นำระดับ ท้องถิ่นท่านหนึ่งนะคะ แนะนำพี่น้องนะคะว่าให้เรียนรู้และสามารถใช้ชีวิตอยู่กับช้างได้นะคะ แล้วก็ถ้ากลัวพืชพันธุ์เสียหายเนี่ยก็ต้องเร่งเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรก่อนที่ช้างจะมาท่านประธานคะพืชผลทางการเกษตรนั้นสามารถเก็บเกี่ยวก่อนฤดูกาลได้หรือไม่คะนะคะพี่น้องเนี่ยแสดงสายตาปวดร้าวต่อคำพูดของผู้นำของเขาสำหรับตัวดิฉันเนี่ยรู้สึกสะเทือนใจค่ะกับวิสัยทัศน์ของผู้นำคนนั้นนะคะ ปัญหาช้างป่าบุกรุกนี้ดิฉันเคยหารือท่านประธานไปแล้วเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 62 ที่ผ่านมานั้นยังไม่มีการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนนะคะดังนั้นเนี่ยดิฉันจึงฝากท่านประธานไปยังทุกภาคส่วนเกี่ยวข้องนะคะให้เร่งแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนและจะต้องให้ช้างป่ามีชีวิตมีที่อยู่ที่กิน เช่นกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ต่อไป